ยเรื่องแฟนฉันหลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะพี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะแต่พี่กบโชคดีได้มาทําธุรกิจนะคะด้านเอ็นไทจร์งกับบริษัทเจเนสโกลบอลค่ะ๋อทำธุรกิจส่วนใช่ค่ะตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายๆคนก็พูดถึงค่ะแต่แต่ติครีมตัวนี้เป็นเคล็ับหน้าเด็กของพี่กบใช่ไหม ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า i n s t a l y f t Slate นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจแต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไปยังไงอะคะยังไงหรอคะคเนี้อย่างแจ็คอย่างเงี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยุงต้ตาตายแล้วครับผมเนี่ี่ยอย่างัหัวเข่าเลยค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไงสาหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ย คนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อยหรือว่าเป็นคนที่มีถุงใต้ใตาใหญ่แต่งแจ๊กนี่ใช้เวลานาน,านไหมพี่กว่าจะหายเนี่ย ไม่เกิน2นาทีนะคะฮะไม่เกินสองนาทีนะคะถุงฝาดปะครับสองนาทีเหรอครับอาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทําศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ3ปี5ปีหรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกนะคะซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีนซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผากแล้วก็ล่องแก้มถุงใต้ตา ให้เรือนหายไปนะคะอันนี้อันนี้มันค่อยๆจะในภาพเนี่ยพี่วบดิ้นดูใ่คืออธิบายช่วว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเหรออันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบ สำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะอันนี้สามสิบสามสิบกวิสามสิบกวิอันนี้สามสิบกวิอีกนะใช่ค่ะอันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้มือแตะผันไปถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างหนึ่งเขาจะสาวขึ้น5้าถึงสิบปีโอ้ยหมายถึงว่าเขาทานแค่ข้างเดียวเหรอครับเนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่เป็นการเทสเดี๋ยวก่อนยุบเลยทำได้ยังไงอ่ะเหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็น ความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทํางานชั้นใต้ผิวมันมีตัวอะไรที่เป็นกระตุ้นงานมีอะจิลีนค่ะตันนี้ก็จะเป็นสารที่สําคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอยว้าวหายไปแล้วว้าวายนะสังเกตซ้ายไว้น้ำเมื่อกี้เนี่ยนะะโอ้โหใช่หายไปแล้วถ้าพี่ผมพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่ามันใช่อยี่างี้พวกเราเชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็ ใช่ค่ะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะมาทํางานมาทํารายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิักรานด้วยอจริงเลยดูสิผมชอบผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่ต้องอธิบายมากอันนี้เห็นมีภาพประกอบและเก็ตเลยว่ามันทํางานยังไงเออ ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายในสองนาทีสองนาทีใ<ช>าทอใช,ใช่ค่ะ<อ>แล้วอย่างนี้เกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากที่จะใช้บ้างะะวันนี้นะคะกุ๊ก็มีพิเศษสําหรับคุณผู้ชมชที่ชมรายการนะคะสิบท่านแรกแต่ท่านต้องมีถุงใต้ตาเท่านั้นนะคะแล<ช>้วก็จะทำทริปเมนต์ให้ฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็จะให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้หนึ่งกล่องมีห้าสิบชิ้นนะคะ,ะมูลค่าสองพันหกร้อยเก้าสิบห้าบาทนี่ฟรีเลยนะคะสําหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะสําหรับท่านที่มีถุงใต้ตาต้อง โทรมาเลยนะคะเฉพาะผู <S <S ้ที <|so|> ่มีถึงใต้ตาสิทขั้นแรกเท่านั้นนะ ประเมาบอกว่าเขาใช้ตั้งแต่เป็นซองเหรอคะใช่ค่ะก่อนมีเป็นซองเหรอคะตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อใช่ตอนนี้ก็ซองนึงใช้ได้ประมาณสาครั้งตั้งแต่ตั้งแต่เป็นหลอดตั้งแต่เป็นหลอดตอนนี้ปิดเป็นซองใช่ค่ะแสดงว่าดีจริงนะครับก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะเจเนสเติบโตถึง175%เเราขยายไปร30กว่าประเทศแล้วทั่วโลกโอ้โหสุดยอดเลยใช่ส่งมาที่งะพวกเราต้องหลอกนะมเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นวิดีโอ ชัดเลยนะแจ้เนี่จะต้องลองทาทั้งหน้าได้ไหมคะไม่ได้เปลืองค่ะเปลืองแม่แม่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทําให้ใต้ตาเราเหมือนเด็กลงนี่นะคะเหมือนการออกกําลังกายอะค่ะถ้าสมมุติว่าเออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกันถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่องคล้ายๆกินข้าวอะค่ะถ้าไม่กินมันก็หิวเราเติมเข้าไปมันก็อิ่มพออิ่มมันก็สุขภาพดีอันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านอนดึก ใช่ไหมส่วนใหญ่ท้งได้ตามมันจะเกิดขึ้นยังไงนะก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อยพักผ่อนนอยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอยเหี่ยวอยูอย่างนี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาดทำาันได้เลยก็ไดแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอแล้วแตะแล้วแะแล้วก็ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกิน2นาทีนะคะแตะแตะแะนะคะแล้วก็เห็นผลเลยรายละเอียดขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้ถ้าเกิดว่าจดไม่ทันก็หยิบมือถือขึ้นมาคปเจอร์เลยง่าย ตัวตาน่าจะเตาแบบเด็กๆไม่มีแจ็คแนะนำลองเดี๋ยวแม่ให้ล่ะว่ายแม่แล้วจะมีแฟนแฟนฉันวยูเนี่ยไหมครับเดือนเรือนี้มีไหมจะมีดีไหมยังครับยังไปคุยเขามาเลยครับจะมีโปรเจกต์ใหญ่เดี๋ยวบอกสองปีพี่ในจ็อกปีเกี่ยวกับ GTS แต่ยังไม่บอกยังไม่บอกเออนี่คุณบอกมาหมดแล้วบอกว่าวันนี้ขอบคุณพี่กบนะคะขอบคุณครับพี่กบครับ